สวัสดีเพื่อนๆชาวตีแบดทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอนตี ท็อปอะฟาย
วันนี้ผมจะมาสาธิตการตี ท็อปอะฟาย
ท็อปอะฟาย นะแปลว่าการตีวงสวิงที่สวยงาม การมีวงสวิงที่สวยงามนั้นจะทำให้จุดกระทบของลูกกับไม้คุณนั้นสวยงามมากขึ้น จุดที่สำคัญของการตี ท็อปอะฟาย เลยคือการยืน การยืนนี่เราจะยืนแบบอ้าออกประมาณหัวไหล่นะฮะ แล้วเวลาตีเราจะมีการบิดตัว นะครับ จะมีการบิดตัวช่วยในการตี และอีกอย่างหนึ่งคือจุดที่ตีก็คือจุดที่เรายืดแขนไปให้สุด จะไม่หดอย่างนี้ จะไม่หดอย่างนี้ จะไม่หดติดตัวอย่างนี้ จะยืดแขนไว้สุดนะครับ เวลาตีขอให้ไม้อยู่ข้างหน้าเรา ให้เราเห็นลูกอยู่ข้างหน้าเราเหมือนกัน แล้วตี ใช้ข้อมือสะบัดลง แบบนี้เขาเรียกอาดาเวท
อดเวท
อาดาเวทเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แบบนี้คือการจับไม้แบบฝรั่ง ถ้าจับไม้จีนจะเป็นแบบนี้
前场端枪上西个，新疆的这32岁的全国当道。
จะเป็นอย่างนี้ ถึงท่าไม่สวยแต่ลูกไปดีนะฮะ อันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้นะครับ เพราะเรามีไม้ดีๆช่วยอย่างเช่น ProtechMaxilite Enhance DX นะฮะ ไม้นี้จะน้ำหนักประมาณ 7U นะครับ แต่หัวค่อนข้างหนักมากเลย โอเคครับ สรุปเลยก็คือความจริงอ่ะมันตีค่อนข้างดีนะ การถ่ายน้ำหนักอะไรก็คือมันมีประสิทธิภาพในระดับหนึ่งเลย ด้วยน้ำหนักที่มัน7 U ด้วยแหละ มันก็เลยแบบทำให้จังหวะตบเรามันเร็วกว่าลูก <laughs> ค่อนข้างเยอะเลย แต่ถ้าเราปรับจนชินแล้วอ่ะอาจจะตีได้แบบมีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะ แล้วก็ด้วยที่ก้านมันแข็งแล้วก็หัวมันหนักด้วยการส่งลูกมันเลยทำค่อนข้างง่าย ควบคุมลูกง่ายมาก ติดอย่างเดียวเลยคือ <laughs> หน้าไม้มันไวไปนิดนึง ลูกหน้าลูกอะไรอย่างเงี้ยคือน่าจะถนัดมากกว่า แต่ถ้าตบเลยก็คือต้องปรับจังหวะตัวเองนิดนึงให้ช้าลงนิดนึงอะไรอย่างงี้เฉยหลายคนนะครับอาจจะเป็นกังวลว่าถ้าไม้7U เนี่ยมันจะทำให้หักง่ายหรือเปล่า บอกเลยว่าตัว protech ทำมาได้ค่อนข้างแข็งนะฮะแต่ด้วยราคาที่แบบ 2,400 อ่ะแต่คุณภาพเท่ากับไม้แบบไม้ 3,000 ของแบรนด์ท็อปๆเลยก็ได้ใช่คือคุณภาพมันค่อนข้างดีมากเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันหักเลยขนาดไม้ 7U อย่างนี้โอเคครับไม่มีอะไรแล้วไปเจอกันฮะ